มันหลงมาครับ ตัวหนึ่ง จักมันมาแต่ไส อีหล่ามาแต่ไส ฮะ เป็นหมาตัวแม่ครับ รู้สึกว่าสิขนมันสิคือเขาสิตัดมาใหม่ๆ เลย มันกำลังป่ง ตาฮัก ตาเหลือโตนมัน เป็นหมาที่หลงมาครับ ผมเห็นมันแล่นมา แล้วหมาอยู่ในบ้านนี่กะ ผมก็เลี้ยงไว้หลายโตอยู่ มันก็บ่กัดหมาตัวนี้ ผมก็เลยให้มันนอนอยู่ในบ้านครับ เมื่อคืน พอนอนแล้วตื่นเช้ามา ผมนึกว่าแต่มันกลับบ้านไปแล้ว กลับทาง จำทางได้ ยามเว็นมันก็คือยังอยู่ครับ ตื่นมาก็เห็นมันนอนอยู่ในบ้านผม แล้วมันก็บ่ไปไส มันก็อยู่ แล่นนำก้นผม ย่างไปไสมันก็ย่างนำก้น อีหล่า บาดนี้ยามเช้า ผมก็เลยมาจับเบิ่งโตมัน บาดนี้ก็รู้สึกว่ามันก็คุ้น คือคล้ายๆ คุ้นมือนะครับ มันก็ให้หยอกได้ นั่น มันก็หยอกกับผมเสยเลย บาดนี้ ผมก็เลยเอายาฆ่าเห็บฉีดให้มันไปเข็มหนึ่ง สงสารมัน เพราะว่ามันทรงสิมีเห็บแหน่จักหน่อย เอาข้าวให้กิน เอาข้าวให้กินแล้ว ก็กินเอา กินเอา จานแรกที่ผมเอาให้สวบเอา เอาสวบเอา งาบงาบงาบ หมดจานบักใหญ่ครับ แสดงว่าหิวมาเมื่อคืน นี่ล่ะ มันอยู่นี่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ ผู้ใดเป็นเจ้าของหมากะ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็มาติดต่อ มาเอาคืนจากผมเด้อครับเด้อ เหลือโตนมัน มันอาจจะคิดฮอดเจ้าของก็ได้ ถ้าบ่มีผู้ใดมาเอา ผมก็สิเลี้ยงมันไว้อยู่จั่งซี้แหละครับ จักสิปล่อยมันไปก็สงสารมัน เพราะว่าอยู่นี่ผมก็เลี้ยงหมาอยู่แล้ว นี่ หมาเนี่ย อยู่เฮือนผมก็เลี้ยงไว้อยู่สี่ห้าโต แค่ผมก็หาข้าวให้หมาอยู่นี่กินอยู่แล้ว ผมก็แค่เพิ่มขึ้นมาอีกจานหนึ่งเพื่อให้หมาตัวนี้ก็แค่นั้นแหละครับ คันผู้ใดเป็นเจ้าของก็ติดต่อผมมาเด้อครับเด้อ มันอยู่นำผมนี่แหละ มันบ่ได้ไปไสดอก มันเบิ่งทรงแล้วมันย่างไปไสมันก็ย่างนำก้น บาดนี้ผมก็จักสิเอิ้นมันว่าจั่งใด มันชื่อหยังก็บ่ฮู้ ก็เลยสิตั้งชื่อให้มันว่าอีสีหมอก สีมันคือม้าสีหมอกนะครับ มันมานำสายหมอก หน้าบ้านผมก็ฝนเป็นหมอกๆ นี่ แดดกำลังออก หมอกก็หลาย นายสีหมอก จ้า สีหมอก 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 เอ้ย จั่งซั้นแหละครับ ผมก็สิเลี้ยงมันไว้อยู่นี่แหละ ผู้ใดเป็นเจ้าของก็อยากได้ คันว่าหมาหาย หรือว่ามันแล่นหายไปทางไหนก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ หมาเจ้าของเอง ผมสงสารมัน หามันคึดฮอดเจ้าของ อยู่นี่แหละ ไอ้สีหมอก ไอ้สีหมอก สีหมอก แค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ